สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ Mokuna Trio Rich and Smooth น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล AJ
ช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับคุณผู้ชมอยู่ในรายการจันทร์พันดาวครับคุณผู้ชมครับการต่อสู้ทางด้านร่างกายนั้นบางทีอาจจะเล็กน้อยกว่าการต่อสู้ทางด้านจิตใจ แต่สำหรับผู้เข้าแข่งขันท่านที่2นี้เขาจะต้องต่อสู้ทั้งทางด้านกายและจิตใจเพื่อลูกของเขาทั้งสองคน เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเขาไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายสุภาพนามสกุลดานละมาจากอายุ50ปีอาชีพเก็บของเก่าผมเป็นไตวายมา4ปีแล้วครับผมเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับนะผมเป็นนิ่วในไตอาการมันจะปวดท้องครับไปหาหมอเขาแนะนำให้ผ่าตัดก็ไปผ่ามาข้างหนึ่ง แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นอยู่ไปอยู่มาประมาณ 3-4 ปี ไตก็วายทั้งหมดเลยพอไตวายเนี่ยมันจะเป็นอาเจียนแล้วก็บวมตัวบวมหน้าบวมเหลืองหมอบอกให้มีอยู่3ทางให้เลือก1เปลี่ยนไต 2ล้างไตทางเส้นเลือด 3ล้างไตทางช่องท้องครับแต่ตอนนั้นก่อนที่ผมจะเป็นโรคไตนะครับฐานะก็พอมีพอกินก็รับจ้างวิ่งนักเรียนนะครับทำนานะครับว่างๆก็ไปรับซื้อของเก่าพอเป็นโรคไตปุ๊บการฐานะมันก็เปลี่ยนไปคือหาเงินไม่ได้ไปหาได้ก็ไม่พอกินไปไหนไกลๆไม่ได้คือในตอนนั้นนะครับผมมีภรรยาอยู่1คนอายุน้อยกว่าผมอยู่10ปีเขาไปฝึกการล้างไตทางช่องท้องที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับแล้วก็มาล้างไตให้ผมวันละ4ครั้งพอจนหนักเข้าแฟนก็บอกว่าอยู่บ้านไม่ได้แล้วนะ ต้องไปทำงานแล้ว เพื่อจะได้ช่วยเป็นภาระลดภาระอีกแรงหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปทำงาน กับน้องสาวที่อยุธยาแรกๆก็เขาส่งมาให้อยู่เดือนละพัน 5-6 เดือนมานี้ไม่ส่งแล้วบอกว่าไม่มีบอกว่าเป็นหนี้เขาแต่คราวนี้ก็ต้องสู้เพราะเพื่อลูกอันนี้ที่น้องต้นครับอันนี้น้องโต้งครับ ก็ห่วงว่าสักวันหนึ่งเกิดล้มป่วยไปหนักๆจริงๆ เขาจะอยู่ยังไงทุกวันนี้ผมก็ไปหาซื้อของเก่าก็พอได้อยู่ครับครั้งละไปส่งครั้งหนึ่งก็1,000 กว่าบาทไม่ได้ทุกวันครับไม่ได้ส่งทุกวันแล้วได้ต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาททุกวันนี้กลัวติดเชื้ออย่างเดียวกลัวติดเชื้อแล้วกลัวจะทรุดคือของเก่ามันอยู่กับ ขยะตลอดเวลาสาเหตุที่ผมไม่ไปฟอกไตเพราะว่าผมไม่มีเงินเดือนหนึ่งก็ 4,000 ไหนจะค่ารถไหนจะค่ากินชีวิตผมไม่กลัวตายนะครับกลัวแต่ลูกทั้งสองคนนี้จะอดแค่นั้นเองถ้าผมได้เงินรางวัลนะครับผมก็จะเอามาเอาไว้ไปหาหมอไอ้ส่วนหนึ่งก็จะเก็บเอาไว้ให้กับลูกไปไว้เรียนหนังสือนะครับไปซื้ออยู่ซื้อกินพอคนนี้จะทำให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่
ขอต้อนรับคุณสุภาพดาละมจักรหมายเลข 40 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุภาพครับ
สวัสดีครับ
ขอถามเรื่องสุขภาพพี่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้พี่เป็นโรคอะไรบ้าง
เป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายครับ ตอนนี้ล้างทางช่องท้องครับ
อาชีพที่ครั้งหนึ่งก่อนที่จะเป็นโรคไตทำอะไรบ้างครับณตอนนั้น
ก็มีทำนาแล้วก็มีรถปิกอัพอยู่คันหนึ่ง
ครับ
ก็รับส่งนักเรียน เขาเหมาไปไหนมาไหนบ้าง
ครับ
ครับ พอส่งนักเรียนปุ๊บก็จะเอามาเอาเบาะลง
ครับ
ก็จะไปซื้อของเก่าตามหมู่บ้านใกล้เคียง
คือตอนนั้นเราทำงานเรียกว่าก็ทำงานหนักได้ทำงานได้นาน
ครับทำงานหนักทำงานหนักครับ
รายได้ตอนนั้นก่อนที่จะเป็นโรคไต ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือนครับ
ก็อยู่ประมาณ เกือบ 20,000 ครับ
เกือบ
ครับ
20,000 มาวันนี้รายได้จากการเก็บของเก่าอย่างเดียวเดือนละ
2,000 กว่าบาทครับ
2,000 บาทเพราะอะไรครับทำไมถึงไม่ทำอย่างอื่น
ไปไม่ได้ครับ ไปรับจ้างต่างจังหวัดก็ไปไม่ได้ ก็ต้องมีรถเอาน้ำยาไปก็ลำบากไม่มีเพราะว่าไม่มีรถตอนนี้ไม่มีรถแล้ว
ครับ
ครับ ทีนี้ เก็บของเก่าเนี่ยก็เก็บไปเต็มที่ พอไปเก็บได้สัก 2-3 หลัง ดูเวลา อ้าว 11 โมงแล้ว
ครับ
ก็ต้องรีบ ยกตาชั่งขึ้นรถ ขอตัวก่อนนะครับ กลับมาบ้าน
เพื่อ
มาล้างไตก่อน
รีบมาล้างไตอีก
ครับผม
ก่อนหน้านี้ก็ยังคงมีภรรยา
ครับ
คอยดูแล
ครับผม
อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระกัน
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเขามาบอกว่าวันนี้อยู่ไม่ได้แล้วนะ
ครับ
ต้องออกไปทำงาน
ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ เคยกลับมาที่บ้านไหมครับ
ไม่เคยกลับมาเลยครับ
นานแค่ไหนละ
1 ปีแล้วครับ
1 ปีแล้ว
ครับ
ความรู้สึกในวันนี้ถ้าจะพูดกับเขาอยากจะบอกอะไรกับแฟนครับ
ก็บอกว่าถ้าเขา จะไม่มาอีกก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้บอกเบอร์โทรเอาไว้ด้วยว่า เบอร์โทรนี้นะ ยังมีอยู่ เผื่อว่าผมไม่รู้จะติดเชื้อวันไหน นะครับติดเชื้อหรือว่าจะตายวันไหนผมไม่ทราบเผื่อ ตายไปจะได้ให้พี่สาวน้องสาวเนี่ยโทรบอกเขามาเอาลูกไปดูต่อครับ
มันเป็นความรู้สึกที่ ฟังแล้วผมก็เศร้าใจ ถามจริงๆวันนี้ โกรธเขาไหมครับ
ไม่โกรธครับ ก็ไม่เป็นไร
คุณลุงสุภาพบอกว่าไม่โกรธเขา
ไม่โกรธเขา
ไม่เป็นไร
โกรธ
แม่ไปเถอะ
ครับ
พ่อก็จะมีชีวิตต่อ
จะทำ ครับจะอยู่ดูแลลูกสองคนนี้ให้ดีที่สุดจนกว่าจะถึงวันนั้น
ทุกวันนี้ ในขณะที่เราออกไปทำงาน เคยมีอาการทรุดหนักบ้างไหมครับ
ยังไม่มีครับ แต่หมอก็ห้าม อย่ายกของหนักเกิน10 กิโล เพราะว่ากลัวสายยางในท้องเนี่ยจะลอย พอลอยปุ๊บน้ำยาจะไม่ไหลออก แล้วจะได้ผ่าตัดใหม่ แต่ทำไงได้ครับขวดมันหนักนะครับ
ครับ
หยิบ20 โลยกขึ้นแต่ช่าง ก็ใช้เข่านะโทษนะครับยกขึ้นรถ จดหันมาจด ทุกอย่างเก็บหมดครับคัดคนเดียวแยกคนเดียวอย่างนี้ราคานี้อย่างนี้ราคานี้ทำทุกคนเดียวตลอด
ก็ต้องทำ
ทำครับ
คุณลุงเอาพลังใจแบบนี้มาจากไหน
นั่นแหละครับตัวสำคัญเลยครับตัวเด็กๆ2 คนนั่นแหละครับกำลังใจครับ
น้องต้นและน้องโต้ง
ครับ ครับ เวลากลางคืนเนี่ยกางมุ้ง ลูกก็หลับ แล้วก็นั่งดูลูก นอนไม่หลับนะครับ ลูกก็หลับไปก็นั่งคิด วันนี้เรายังอยู่ เกิดว่า เราตายไปวัน เร็วๆนี้ลูกจะอยู่ยังไง ลูกจะเรียนหนังสือยังไง ใครจะหาให้กินใครจะด่าใครจะตีเขา คิดตลอด แต่เขาทำใจว่าวันนี้ ยังแข็งแรงอยู่จะพยายามทำ หาเก็บหอมรอมริบเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับนี่คือที่ใจจริงเป็นอย่างนั้นนะครับคุณตีครับ
ผมขอกอดลุงหน่อยเถิดก่อน สวัสดีครับน้องต้นครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อเป็นคนยังไงบ้างครับ
เป็นคน ที่ว่างๆชอบร้องเพลงครับ
ว่างๆพ่อชอบร้องเพลงวันนี้มีอะไรอยากจะบอกพ่อไหม
ขอให้พ่อสู้ๆนะครับ รักพ่อครับ
ขอบคุณมากครับน้องต้นครับ ถ้าวันนี้ได้เงิน1 ล้านบาทไปครับคุณลุงจะเอาไปทำอะไร
เอาไว้เดินทางเวลามาหาหมอ แต่ที่หลักๆเลยก็คือเอาไว้เข้าเรียนหนังสือ สูง
ถ้าผมถามอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณลุงสุภาพ สามารถพูดกับภรรยาได้อยากจะพูดอะไรครับ
เขาบอกว่าหนิงเอ้ย วันนี้มาร้องเพลงเด้อถ้ายังดูอยู่ ก็ขอให้ส่งกำลังใจให้ด้วย มาไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์ก็ เขียนส่งมาให้ด้วยเวลาเป็นไรไปก็ได้โทรไปหามาดูแลลูกเด้อ แค่นี้ครับ
ขอบคุณมากนะครับลุง
ครับ
วันนี้คุณลุงจะร้องเพลงอะไรครับ
อกหักจากปากใต้ครับ
อกหักจากปากใต้ครับเชิญครับคุณผู้ชมครับ
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา ยาโมจาลูกมาให้ยา ช่วยหน่อย พกความแพ้พ่าย จากตายเมื่อรักนิรอย หัวใจเหงาหอย กลับบ้านอีสานวันนี้ ลง รถทัวร์มหายาโม ร้องไห้โฮ แม่สาวทักษิณทำพี่ รักหลานกลมหลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวี ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพรสุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาว จริงใจเพียงเจ้า เรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง ลง รถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกล สว่าง แววเสียงเพลงแคนกล่อมแดนอีสานเมื่อสางคนรักเมินห่างกลับมารักษา แผลใจ
พี่ยงครับเชิญครับ
เสียงวันนี้ต้องยอมรับว่าขนาดไตเป็นอย่างนี้ ยืน
ขยับถุง
ประคองถุงไตเอาไว้เนี่ย
แน่นท้อง
แน่นท้องใช่ไหมครับเสียงยังดี
ยืนมากค่ะ
คุณสุภาพ
แต่น้ำยาแรงครับน้ำยามันจะมี3ขนาด
ค่ะ
ขนาดเบาขนาดกลางขนาดหนัก
ครับ
ผมวันนี้ผมใส่ยาแรงเลยครับ
โอ
โอ
มันเลย้แน่นท้องครับ
้ ครับ
เดี๋ยวเรารีบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ถึงจะแน่นท้องแต่ก็วันนี้เสียงแน่นปึ๊กเสียงละเอียดมากเวลา
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ใช่
ร้องในลูกเอื้อนลูกคอลูกหยอดต่างๆร้องได้ดีมากๆ
ใช่ ใช่
ไอ้ต้นฉบับตายได้แล้ว
หมายความว่าร้องดีกว่าต้นฉบับเหรอ
ฮะ
ร้องดีกว่าต้นฉบับเหรอ
ร้องดีกว่าต้นฉบับต้นฉบับมันอยู่ได้ทุกวันหน้าทุกอยู่ได้ทุกวันโบท็อกทางนั้นเลยครับ แล้วตอนนี้โบท็อกก็ฉีดไม่เข้าด้วยฮะ มันแน่นไปหมดแล้วร้องได้ดีแล้วก็ที่สำคัญวันนี้ชีวิต ที่เป็นทุกวันนี้อยากเป็นกำลังใจให้ ทำให้เต็มที่เท่าที่ทำได้แล้วกันนะเพื่อลูกขอให้สู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับเชิญครับพี่ไฮ
ค่ะ ลุงสุภาพคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ดีใจค่ะที่ลุงได้มีโอกาสได้มาออกรายการของเรานะคะแล้วลุงก็ได้มีโอกาสได้พูด ถึงแม่ของลูกถ้าเขาได้ดูรายการของเราอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็รับทราบละคุณลุงเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากเหมือนมันปลงแล้วเนาะลุงเนาะ อยากให้คนที่มีปัญหาทุกวันนี้ได้ดูลุงในเทปนี้เหลือเกิน ทุกปัญหามันมีทางแก้หมดอะดูคุณลุงสิขนาดคุณลุงเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่วิกฤตมากเลยนะคะตอนนี้ แต่ลุงก็ดำเนินชีวิตโดยที่ ลุงก็อยู่ได้ โดยที่ไม่ต้องไปร้องห่มร้องไห้หรือว่า อาทรร้อนใจจะต้องแบบต้องกลับมานะมากลับถ้าภรรยาไม่กลับมาฉันทำอะไรไม่ได้ฉันต้องตายโหยหาคุณลุงยังไงหนูขอเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ลุงแข็งแรงอย่างนี้ทุกวันแล้วก็ ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะลุงนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เอกเชิญครับ
ผมขอเพิ่มเติมจากพี่ยงบอกว่าหน้าเหมือนแสงสุรีจริงๆนะเหมือนแสงสุรีรุ่งโรจน์มากๆเหมือนแสงสุรีแต่เสียงเหมือนสอนเพชร แต่ว่าในตอนร้องเพลงนี้ร้องเพลงเอกชัยมัน3คนรวมกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเพลงอกหักที่ปักใต้เนี่ยต้นฉบับจริงๆคือแสงสุรีรุ่งโรจน์เป็นเจ้าของวันนี้ต้องบอกว่าการร้องเพลงในสภาวะร่างกายที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ
จริงเหรอฮะ
แต่การร้องสมบูรณ์แบบการใช้ถ้อยคำสมบูรณ์แบบการร้องเพลงครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์แบบคุณเนี่ยเหมือนชื่อ คุณเป็นคนที่สุภาพจริงๆคุณคิดอะไรคุณยังคิดสุภาพ คุณคิดในทางที่บวกสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อยากจะให้ประคองตัวอยากจะให้ประคองร่างกายตรงนี้เอาไว้ให้ยาวนานที่สุดเพื่อ
คิดบวก
ครับผม
ที่จะนั่งดูความสำเร็จของลูกด้วยแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของลูกด้วยยังไงผมขอเป็นกำลังใจด้วยครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ รถเมย์ครับ
หนูว่าเรื่องราวของคุณลุงสุภาพวันนี้ที่ได้ฟังนะคะ อย่างน้อยๆเลยมันจะเป็นกำลังใจให้กับคนดูทั้งประเทศ ในวันนี้ที่กำลังรู้สึกท้อแท้ ให้มีกำลังใจต่อสู้ขึ้นไปนะคะ หนูเชื่อค่ะว่าคุณลุงสุภาพเนี่ยกำลังใจเต็มร้อยแน่นอน หนูก็ขอให้กำลังกายคุณลุงสุภาพดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆไปด้วยนะคะ ยังไงก็ช่วยกันโหวตให้คุณลุงด้วยเบอร์ 40 เนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับน้องเมย์ครับ เชิญครับน้องซันครับ
คือคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ใจหล่อมากเลยนะครับคือผมฟังแล้วผมประทับใจมากที่คุณลุงเนี่ยไม่โกรธแค้นภรรยาที่หนีไปเลยแล้วก็ ผมเชื่อว่าคุณลุงเป็นคนดีครับสิ่งดีๆก็ต้องเกิดกับคุณลุงแน่นอนแล้วขออวยพรให้คุณลุงประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันนะครับแล้วก็ ใครชอบคุณลุงก็โหวตคุณลุงสุภาพเบอร์40ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับน้องซันครับ คุณผู้ชมครับความรักอันยิ่งใหญ่ที่พ่อมีต่อลูกนี้เป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้ลมหายใจยังคงอยู่ผมประทับใจ และผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับพี่ตู่ภพธรครับที่จะมีบทเพลงใหม่ๆมามอบให้กับคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ว่าเธอทั้งสวยและทั้งดูดี โดยไม่ต้องเสริมอะไรก็เซ็กซี่แค่เธอเป็นตัวเองเท่านั้นแค่เป็นเธอคนนี้มันดีแล้วเธอไม่ต้องลดต้องเพิ่มอะไร